เยอะเลยนะ ก็มาดูผลงานวันนี้นะครับผมนี่ครับผมยกเสร็จแล้วนะ นี่นะครับกุ้งนะ วันนี้นะ นี่ครับ ก็วันนี้ก็ประมาณโลกว่าๆนะได้นะ แล้วก็ปลาไหลด้วยนะนี่ครับปลาไหลตัวหนึ่งนะ ปลาไหลก็ตัวใหญ่เลย อ่าครับครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับมาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับ สวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับผมจะพามาเล่อ่าที่ดักกุ้งนะครับก็วันนี้ก็คือผมจะยกอ่าที่ว่าผมได้ ดี ไอ วาย นะครับ ดี ไอ วาย ลอบดักกบทำเป็นที่ดักกุ้ง นะครับผมแล้วผมก็จะยกอ่าจะบอกที่ว่าผมดัดแปลงนะครับนั่นก็มุ้งดักกุ้งดักปลานะครับก็คือผมจะถ่ายผลงานเหมือนเดิม นะครับผมอ่ะครับเดี๋ยวเรากันไปลุ้นกันเลยนะครับ กับลอบดักกบลังเลกนะครับที่ว่าผมได้ ดี ไอ วาย นะครับทำเป็นที่ดักกุ้งครับผม และเหยื่อก็คือเหมือนเดิมนะครับเหยื่อหัวอาหารไก่ผสมกับอาหารหมูครับ อ่ะครับไปลุ้นกันเลยครับผม ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ หอยข้าวดีจริงนะเยอะเลยนะหอย ต่อลูกที่สอง เยอะเลยนะ ครับเรามาดูผลงานที่ว่าได้กับลอบดักกบกันนะครับนี่ครับสองลูกครับ กุ้งครับ กับข้าวอยู่นะครับ มานอยู่ครับ ครับแต่ส่วนมุงดักกุ้งดักปลานะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายผลงานนะครับ ที่ว่าได้นะครับให้ดูนะครับทั้งหมดนะครับ ก็มาดูผลงานวันนี้นะครับผมนี่ครับผมยกเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับกุ้งนะ วันนี้นะครับ นี่ครับ กับวันนี้ก็ประมาณโลกว่าๆนะครับได้นะครับ นะครับ กุ้งสดๆเลยนะครับผม ผลงานนะครับ แล้วก็ปลาไหลด้วยนะครับนี่ครับปลาไหลตัวหนึ่งนะ ปลาไหลก็ตัวใหญ่เลยนะ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับปลาไหลนะ ผลงานนะครับ ปรุงนะนี่ครับเหยื่อนะครับ อาหารไก่ผสมกับอาหารหมูนะเหมือนเดิมนะครับดักแบบใส่ขวดน้ำนะครับ เหยื่อลอยใส่ขวดน้ำครับผม อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมนะครับลากันก่อนครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ กับไม้กับไม้เดิม นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเพราะว่าผมพามาดูกันเกือบจะห้าโมงเลยนะครับ